ถ้าวันนี้ผมบอกคุณว่า มีหุ้นตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องทั้ง AI Data Center 5G และแม้แต่กลาโหม แต่ในขณะเดียวกันก็เสี่ยงจากสงครามการค้า และภาษีทรัมป์ 2.0 คุณจะสนใจไหม
และที่น่าสนใจคือ หุ้นตัวนี้ไม่ได้อยู่หน้าสื่อทุกวัน แต่กำลังอยู่เบื้องหลังโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ APH
ถ้าพูดถึง APH ในตลาดสหรัฐ เรากำลังพูดถึงบริษัทผลิตระบบเชื่อมต่อไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ที่ใช้ใน Data Center AI Server รถยนต์ไฟฟ้า และระบบป้องกันประเทศ
พูดง่ายๆ คือ ถ้าโลกกำลังเข้าสู่ยุค AI และ Cloud Infrastructure บริษัทแบบนี้คือผู้ขายเส้นเลือดให้ระบบเหล่านั้น
รายได้ของ APH มาจาก 3 กลุ่มใหญ่ 1. เทคโนโลยีและ Data Center 2. ยานยนต์ไฟฟ้า 3. กลุ่มกลาโหมและอุตสาหกรรม
ข้อดีคือ รายได้กระจายทั่วโลกไม่ได้พึ่งพาประเทศเดียว แต่ข้อเสียก็คือ พึ่งพา supply chain ระหว่างประเทศสูงมาก
มาถึงประเด็นร้อน ถ้าทรัมป์ 2.0 กลับมาพร้อมนโยบายขึ้นภาษีนำเข้า และเน้น America First อีกครั้ง
ต้นทุนการนำเข้าชิ้นส่วนจากจีนอาจเพิ่มขึ้นทันที กำไรอาจถูกบีบ และตลาดอาจผันผวนแรงในระยะสั้น
แต่ในอีกมุมหนึ่ง ถ้าความตึงเครียดโลกเพิ่มขึ้น งบกลาโหมอาจเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งอาจเป็นบวกต่อธุรกิจบางส่วนของ APH
สงครามยูเครน ความตึงเครียดจีนไต้หวัน หรือความไม่แน่นอนในตะวันออกกลาง ล้วนแต่ทำให้ตลาดเสี่ยงผันผวน
แต่หุ้นที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยี และความมั่นคง มักไม่ใช่กลุ่มแรกที่ถูกเทขายระยะยาว
APH คือหุ้นที่โตไปกับเมกะเทรนด์ AI และ EV
แต่ก็ต้องรับมือกับความเสี่ยงจากการเมืองโลก และภาษีการค้า
คำถามคือ คุณมองระยะสั้นที่ผันผวน หรือระยะยาวที่โครงสร้างโลกกำลังเปลี่ยน
นี่คือ Money Tales
แล้วพบกันตอนหน้ากับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนลงทุน สวัสดีค่ะ